สวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ ยุวังกูลครับ
กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเช่นนี้นะครับอยู่กับผมแล้วก็อาจารย์กัตเช่นเดิมนะครับ
ครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างครับพี่กัตหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหดีเดย์การใช้มาตรการต่างๆของ
ครับผม
ทางตลาดหลักทรัพย์ที่ออกมาทั้ง Uptick Rule นะครับเรื่องของ
ครับ Uptick
program trading ที่ต้อง
โปรแกรม trading
register เนี่ย มันช่วยให้sentiment ของตลาดดีขึ้นไหมครับพี่
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะว่าตัว มาตรการที่ออกมาเนี่ยทำให้ในส่วนของตัวธุรกรรมในส่วนของตัว short sell เนี่ย
ครับ
หายไปเยอะจริงๆเยอะแบบเห็นได้ชัดเลย
มีนัยสำคัญ
มีนัยยะนะฮะรวมถึงตัว
ครับ
robot trade ด้วยนะพวก program trading เนี่ยก็หายไปเยอะเลย
ครับ ใช่
นะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ตามมานะครับคือมันดีกับในแง่ของตลาดเพราะว่าโอเคแหละเรื่องของคนที่จะมา short ลงไปหรือว่าจะมา ซ้ำเติมมานะตรงเนี้ยน้อยลง
คือลดความผันผวนทางขาลง
ลดความขาลงใช่แต่สิ่งที่ตามมาแน่นอนนะคนที่เขามองลงเขายังไม่ได้เปลี่ยนแนวคิดของเขา
ครับ ครับ
มันเลยทำให้ปริมาณการซื้อขายเนี่ยจากเดิมที่ฉันไม่ยอมเล่นฝั่งซื้อฉันจะเอาเส้นฝั่ง short ตัวไหนเขามองว่าธุรกิจไม่ดีนู่นนี่นั่นเขาก็
ครับ
short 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 แต่ปรากฏว่าคราวนี้ฉัน
ครับ
short ยาก short ลำบากมากขึ้น มันก็มีกระทบเข้ามาที่ตัว
วอลลุ่ม
volume
เขาก็เลยหยุดไปเลย
<laughs> จะหยุดมันก็ไม่ถึงกับหยุดแต่ว่าก็เรียกว่าโอ้หายไปเยอะมาก
ใช่เพราะว่าปกติอันนี้ตามความเข้าใจของผมนะพี่การทำกำไรขาลงหรือการ
นะฮะ ครับ
short sell เนี่ย
ครับผม
คือมันก็ควรจะ กวาดที่ฝั่ง bid ได้เลย
ปกติมันเป็นอย่างนั้น
พอราคาแบบโอ้โหมัน
ครับ
panic sell กันลงมาเสร็จแล้วก็ปิดสถานะแล้วก็กินส่วนต่าง
ถูกต้อง ใช่
อาจจะเป็นรายวันหรืออะไรต่างๆตัวพวกนั้นไปแต่ทีเนี้ย
ครับ
ถ้าต้องมาตั้งอีก step ราคาหนึ่งเนี่ย
มันยาก
โอ้โหมันค่อนข้างยากในการจะกินส่วนต่างในขาลง
มันเหมือนมันต้องรอให้คนเนี่ยมาซื้อฝั่งที่เขาวางเอาไว้มันไม่ใช่หยุด ฉันวางบิดปุ๊บฉันตบปุ้งลงไปอย่างนี้เลยมันไม่เหมือนกัน
ใช่ บางทีอาจจะโอ้โหกวาดที 2-3 ช่องอะไรเงี้ยมันก็ทำให้
ใช่ ถูกต้อง
ราคาส่วนต่างด้านล่าง
ทำให้นักทุนแพนิคได้ครับ
ใช่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูในภาพรวมครับพี่ครับนั่นหมายถึงว่าตัว downside risk ของตลาดบ้านเราเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าอาจจะ มีความเสี่ยงน้อยลง
เรียกว่าผันผวนขาลงเนี่ยน้อยลงความผันผวนนะหรือว่าแรงกระแทกลงมาแรงๆเนี่ยน้อยลงนะฮะเพียงแต่ว่าจะบอกว่า
ใช่
downside เนี่ยมันเริ่มต่ำไหมอันนี้เราอาจจะต้องไปดูเป็น earning
อืมอืม
ของตลาดหรือว่าพวกเซ็ต50เซ็ต100พวกเนี้ยประกอบนะว่า
อืม ครับ อ่า
Q2 ดีไหมอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
ครับเพราะเดี๋ยวกำลังจะเข้า earning season แล้ว
ถูกต้องครับ
อีกสัปดาห์2สัปดาห์เนี้ยเดี๋ยวผลประกอบการกลุ่มธนาคาร
อ่า
เริ่มเป็นกลุ่มแรกแล้วด้วยอันนี้ก็ต้องดูประกอบกัน
ครับเราก็จะ ใช่เราก็จะตามมาด้วย preview งบพวกกลุ่มต่างๆนะเดี๋ยวจะมาเยอะแยะมากเลยนะฮะ
อืม ครับ ครับแต่จริงๆก็ต้องมองว่าเป็น timing หรือเป็น period สำคัญเหมือนกันนะครับพี่ครับเพราะว่าถ้าเรามองเรื่องความผันผวนของขาลงมันลดน้อยลงเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะ
ใช่ อืม
เป็นเขาเรียกว่าอะไร timing ในการที่มาศึกษาลึกๆแล้วก็
เข้าซื้อจังหวะสะสมได้
เข้าซื้อจังหวะสะสมตัวที่มี growth outlook ดีๆใน
ใช่
second half ไปเพราะว่าถ้าลิงก์จากกับภาพ GDP บ้านเราครับพี่ภาพเศรษฐกิจเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐเนี่ยออกมาแบบหนักๆเลยในช่วง3เดือนเนี้ยที่กว่า
ครับ อ่า อ่า
เดี๋ยวแป๊บๆเนี่ยเดี๋ยวจะถึงการปิดปีงบประมาณอีกแล้ว
อ่าใช่ช่วงกันยาครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเร่งเบิกจ่ายมี government spending ออกมาการลงทุนภาคเอกชนก็มีโอกาสที่จะตามมา consumption ก็มีโอกาสดีขึ้น
ครับใช่ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นก็ เนี่ยครับอาจจะเป็นโอกาสในการทำการบ้านกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ยังไงวันนี้เรามีสูตรสแกนมาฝากแน่นอน แต่ก่อนไปถึง สูตรสแกนเนี่ย แน่นอนครับรายการเราเนี่ยเป็นรายการที่มา educate เนื้อหาสาระวิธีการใช้งานตัว trading platform เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านออนไลน์ที่ใช้ในการลงทุนและเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้ว
ใช่ ซึ่งวันนี้รู้สึกว่าโอ๊ตก็จะมีฟังก์ชันใหม่มาแนะนำด้วย
ใช่วันนี้เรายังอยู่กับตัวกรุงศรี Stock Expert Application นะครับแล้ววันนี้โอ้โหพลาดไม่ได้เลยมีฟีเจอร์ฟังก์ชันใหม่มาฝากกันซึ่งอันเนี้ย
ฮะ ใช่ต้องบอกว่าอื้อหือดีจริงๆ
มีประโยชน์มากๆโดยเฉพาะคนที่มีเวลาน้อยหน่อย
<laughs> ครับ
อยากแบบดูสรุปอะไรที่มันแบบ เป็น shortcut แบบสั้นๆมา
อ่า
อันนี้ตอบโจทย์แน่นอน
ครับ
นะครับ โอเคนั้นมาเริ่มกันเลยก็จากหน้าจอ default หน้าแรกที่โชว์อยู่นี่ใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวตัวฟีเจอร์ฟังก์ชันใหม่ตัวนี้เดี๋ยวเราขอไปแตะตรงนี้ก่อนนะครับจะอยู่ใน
ฮะ
หุ้นรายตัวนะครับเพราะฉะนั้นเรากด search เข้ามานะครับเสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นตามที่ต้องการได้เลยนะครับสมมุติผมเป็นอิชิ
สมมติอิชิตัน
เราก็กดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วจะมี sub menu อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับให้เราเลือกไปที่เมนูที่ชื่อว่า Insight
ครับ
นะครับก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปเสร็จก็ เลื่อนลงมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเคย preview ไปกันแล้วแหละทั้งตัว
อืม
financial ratio อะไรต่างๆตัวพวกนี้นะครับ business background ต่างๆนะครับเรื่องของ free float นะครับ เรื่อง annual report top shareholder อะไรต่างๆ แล้วก็งบการเงิน net profit นะครับตัว cash flow แล้วก็ที่สำคัญที่พี่กัตเนี่ยโอ้โหเน้นย้ำก็คือเรื่อง revenue structure นะครับว่า
ใช่อันนี้สำคัญจริง
contribution ของรายได้เข้ามาจากช่องทางไหนยังไงบ้างเราจะได้ประเมินได้ว่าเฮ้ย
ถูกต้องครับ
impact หรือผลกระทบจาก เรื่องต่างๆเนี่ยมันจะกระทบของเขามากน้อยขนาดไหน
อืม ใช่ใช่
แต่สิ่งที่จะมานำเสนอในวันนี้ เนี่ยครับ
เป็นตัวนี้
ด้านล่างจาก revenue structure เนี่ย อันนี้ชื่อ ฟีเจอร์ตัวนี้ชื่อว่า Opp Day
อัปเดต
Summary นะครับคือ ปกติแล้วเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เขามีอีเวนต์นะครับพี่หลังจากที่ประกาศงบการเงินรายไตรมาสหรือรายปีเนี่ยก็จะให้บริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยมา
ครับ ประกาศงบไป
present มาสรุปได้ให้กับนักลงทุนฟังนะครับ
อ่า อืม
สัก40 นาที45 นาทีอะไรพวกนี้
ครับ
ทีเนี้ยโหถ้าเราจะติดตามเองเนี่ยก็ต้องเข้าไปฟังครับเขามีอัด
ใช่ หุ้น หุ้นมีสมมุติว่าหุ้นที่เราสนใจอยู่ประมาณสัก20ตัว เราก็ต้องฟัง20บริษัท
เกือบ20 ชั่วโมง
<laughs>
อันนี้มันก็จะ take time เราระดับหนึ่งเหมือนกันแต่เนี้ยโอ้โหฟีเจอร์นี้ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเนี่ยครับ
ใช่ใช่ ครับ
summarize หรือเป็นการสรุปมาให้เลย
เขาสรุปมาให้เลย
ใน section ที่ผู้บริหารเนี่ยมาให้ข้อมูลเนี่ย่
ใช
เขาสรุปว่ายังไงบ้าง
ถูกต้อง
เนี่ยแหละครับเวลาเราจะดูแบบทั้งหมดเลยนะครับให้เลือกไปที่ตัวนี้
ก็
see all ก็นิ้วแตะเข้าไปได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาสาระทั้งหมดนะครับจากOpp Day ที่จัดอันนี้แล้วเราสรุปมาเป็นfive key takeaways นะครับก็คือ5สาระสำคัญหลักๆอ่ะ
อืม ครับผม
มันมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับทั้งในส่วนของ รายได้ในประเทศต่างประเทศเติบโตต่อเนื่องไหม
อ่า มีลงทุนเครื่องจักรด้วย
ลงทุนเครื่องจักรเพื่อรอเขาเรียกว่าอะไรเมื่อมี demand เยอะนะครับพี่มันก็ต้องเตรียมกำลังการผลิตให้มัน
อ่า ครับ
เพิ่มมากยิ่งขึ้น
เพิ่มมากขึ้น
อย่างเงี้ยนะครับEBITDA หรือกำไรสุทธิเนี่ยเติบโตยังไงนะครับวางแผนการ รับมือ สภาพเศรษฐกิจต่างๆยังไงรวมถึงด้านล่างอันนี้เป็นเหมือน
ครับ
key statistic ด้วยว่า stat สำคัญที่งบที่ออกมาเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
เนี่ยรายได้เพิ่มขึ้น 17% เมื่อเทียบกับปีก่อนโอ้โหถือว่า
ครับ เยอะอยู่
เยอะนะ นะกำไรโอ้โหแต่มาดูเนี่ยครับอันนี้ผมว่ามีสาระสำคัญครับพี่
โอ้โหกำไรสุทธิ
รายได้เพิ่มแค่ 17%
อืม
แต่กำไรเพิ่มขึ้น 64% นั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่าเขาเลยจุด
ครับ
break even point ของพวก fixed cost ต่างๆเพราะพวกโรงงานพวกอะไรพวกนี้เขามี
ใช่ถูกครับ
fixed cost เรื่องของโรงงานเครื่องจักรอะไรต่างๆแต่ยิ่งเป็น
มี fixed cost อยู่ ครับ
economy of scale ครับเมื่อเลยจุด
อ่า
break even เนี่ยไอ้ส่วนเพิ่มขึ้นไปเนี่ยมันไหลลง
ส่วนเพิ่มเนี่ย
bottom line หมดเลย
อ่าใช่มันจะกำไรเพิ่มขึ้นแบบเยอะมาก
โอ้โหเนี่ยแสดงว่าอิชิเนี่ยถึงเลยจุด break even ละ
น่าจะเกินเบรกใช่ครับ
ถ้ายิ่งรายได้มากขึ้นกำไรก็จะยิ่งแบบ ทวีคูณมากยิ่งขึ้น
นะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกทางผู้บริหารเคยออกมา
ครับ
ลง Facebook ของเขานะว่าผลิตไม่ทันนะถ้าจำไม่ผิด
อืม อ่าใช่ใช่ใช่คุณตันเนี่ยแหละคุณตันแบบโพสต์เลย
<laughs>
ว่าแบบ
ต้องขอโทษซัพพลายเออร์นะว่าเขาผลิตไม่ทันนะโอ้โหต้องบอกว่า
เออ ใช่ อืมเหมือนถ่ายอยู่ใน
ในโรงงานเขาแหละ
ในโรงงานเขาเลยนะครับ
นะ
อ่ะเนี่ยนะครับและด้านล่างมีสรุปเกี่ยวกับ Product แล้วก็ Service ด้วยจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ยังไงบ้างนะครับช่องทางการทำการตลาดยังไงบ้างนะครับอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรามี
อ่า ครับ อืม
disclaimer ให้ด้วยทั้งหมดเนี้ย เราใช้ AI ในการมาสรุปให้
AI นะ
เดี๋ยวนี้โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
ใช่นะครับและ ก็กลับมามองอาชีพเราเองเอ๊ะ
<laughs>
ยังสำคัญอยู่ไหม
เอ๊ะต่อไปเดี๋ยวจะเป็น AI มาพูดแทนเรา
ใช่เขาอาจจะ create มาเป็น AI เลยก็ได้นะครับตัวจริงๆผมอาจจะอยู่บ้านแต่ create เป็นAI ไปอ่ะโอเคอันนี้สรุปโดย AI นะครับแล้วก็เนี่ยเรามี ปุ่มนี้เปิดวิดีโอเพื่อฟัง
อ่า
Opp Day ได้เลยเมื่อกดไปเนี่ยมันก็
สมมติ นักลงทุนบอกว่าเฮ้ยอ่านอย่างนี้แล้วน้อยไป
อยากได้รายละเอียดเชิงลึกทั้งหมด
อ่านะแต่อย่างที่บอกนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ย1ชั่วโมงนะประมาณ1ชั่วโมง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนักลงทุนต้องจัดสรรเวลาดีๆนะ
ใช่ ถูกต้องนะครับผมมีทริคนิดนึงครับพี่กัตอย่างที่เกียร์แจ้งไปเลยเนี่ยพอเราอ่านผ่านตามานะครับเรื่องสถิติต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างที่ผมพอยต์ไปเมื่อกี้โอ้โหรายได้เพิ่ม 17% เฮ้ยแต่ทำไมกำไรสุทธิเพิ่มถึง 64 อันเนี้ยน่าทำการบ้านในเชิงลึกต่อแล้ว
ใช่ถูก
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอ่านผ่านๆแต่ถ้าไม่มีจุดสังเกตอะไรเนี่ยมันก็ อาจจะไม่ได้ประเด็นไปทำการบ้านต่อแต่ตัวไหนเนี่ยพออ่านผ่านๆแล้วเอ๊ะมันก็
ใช่
เฉยๆไม่ได้มีอะไรเราก็อาจจะข้ามไปตัวที่
ครับ ตัวที่ตัวอื่นแทน
มี point อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอ่ะอันนี้ก็มา แชร์ให้ฟังกันว่าเรามีฟีเจอร์ฟังก์ชันใหม่ที่ชื่อว่า Opp Day Summary อยู่ด้วยนะครับก็อยู่ในหุ้นรายตัวเนี่ยครับอยู่ใน
ครับ
Sub Menu Insight แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเจอ
ครับผม
นะครับด้านล่างก็เป็น PE band ซึ่งเคยพูดไปแล้ว
ไปพูดไปแล้ว
ซึ่งโอ้โหย้ำอีกครั้ง PE band นี่
สำคัญนะ
และหาได้ยากสำหรับโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันในเมืองไทยแล้วกัน ส่วนใหญ่จะดู
ใช่ใช่
ถ้าพูดชื่อก็อยู่ในบูมเบิร์ก
บูมเบิร์กใช่ต้องเสียเงินน่ะง่ายๆนะ
พวกเนี้ยซึ่ง โอ้โหเสียเดือนเป็นแสนนะพี่
<laughs>
อันนี้เราให้ใช้ฟรีเลยโอ้โหนะอันนี้เราจัดเต็มให้
อ่า
นะครับ โอเค
ครบเครื่อง
อ่ะอันนี้ก็ในส่วนของ ฟีเจอร์ฟังก์ชันของ Opp Day นะครับทีนี้ไปเรื่องของสูตรสแกนของเราบ้างครับพี่ครับเรามีมาฝากเช่นเดิม
ครับผมก็แน่นอนที่นี้เราเกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการแล้วว่ามันเป็นช่วงของ
ครับ
earning season
ใช่
เพราะนั้นเราก็ยังอยู่กับวนๆเวียนๆอยู่กับหุ้นแบบนี้แหละนะ
อืม อืมอืม
ถ้าจำกันได้สัปดาห์ที่แล้วเราก็
ครับ
ตัวนี้ไปตัวหนึ่งละ
อืมอืม
แต่ว่านั้นจะเป็นลักษณะของการตัว EPS ที่เติบโต
อืมครับ
year on year
ใช่
นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามีตัวใหม่นะฮะไม่ใช่ตัวใหม่มันก็อยู่อันเดียวกันแหละเพียงแต่ว่าเป็น
อ่า อืม
option อีกอันหนึ่งนะฮะให้นักลงทุนสามารถเลือกคลิกได้
ใช่ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เดี๋ยวเราใช้สูตรอะไรนะครับก็เหมือนเดิมเลยครับกดไปที่
ครับ
main menu ด้านมุมบนซ้ายตัวนี้นะครับแล้วก็มาเลือก เมนูที่ชื่อว่า Radar Builder กดเข้ามานะครับเสร็จแล้วก็มาเลือกเมนูที่ชื่อว่า Add a new Radar
ครับผม
สูตรแรก ที่เราจะมาดูกันเลยเราเลือกเป็นสูตรอะไรดีครับพี่
ก็เป็นกำไร
เป็น
เรายังอยู่ที่ตัว earning อยู่
ใช่เอา earning แบบไตรมาสล่าสุดที่โตแบบ year on year ได้
ฮะ
เนี่ยนะครับเราเลื่อนไปนะครับ แล้วก็จะเจอตัวquarterly report
Report ตัวนี้
เนี่ยตัวนี้นะครับที่เป็นaccumulated ตัวนี้นะครับเราก็กดเลือกเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหสูตรสแกนเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะในมุมของรายได้หรือ
โอ้เยอะมาก
net profit อะไรต่างๆแต่ทีเนี้ยเราขอเน้นเป็นตัวนี้เลยเป็น net profit เลย
คือกำไรสุทธิเลย
ใช่เอาไตรมาสล่าสุดกำไรสุทธิเนี่ยมันต้องเติบโตแบบ
ตรงๆเลย
year on year โตเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ขอให้โต
โต
เนี่ยครับเราก็เลือกมา จาก800กว่าตัวเนี่ย ก็จะเหลือแค่400กว่าตัว
มันไม่แค่นะ 400 <laughs> มันเหมือนจะไม่แค่แล้ว
ที่เติบโต ตัดออกไปครึ่งนึงแต่มันก็ยังเยอะอยู่ แน่นอนนะครับอันนี้เราเป็นแค่สูตรแรกนะครับเดี๋ยวสูตรที่2ที่3มันจะคัดกรองให้แบบ
ถูกต้องครับ
เน้นๆมากยิ่งขึ้น
อันนี้สูตรแรก400กว่าตัวนักลงทุนบอกถ้าอย่างนี้ไม่ต้องสแกนก็ได้
ใช่ ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวอย่างนี้ทำการบ้านไม่ไหวนะครับ สูตรที่2เราเอาเรื่องของ โมเมนตัมทางด้านเทคนิคอลด้วยไหมครับพี่
ถูกต้องครับก็คือเหมือนว่ากี้เนี่ยเราเรียนไปแล้วว่าพอ
ครับ
uptick เข้ามาเนี่ยมันทำให้ตัวดัชนีเนี่ยมัน rebound ขึ้นมาละ
ครับ
ทีนี้เราก็อยากจะหาหุ้นที่เป็นไม้แรกๆคือ กำไรดีด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นโมเมนตัมของตัวเทคนิคเนี่ยเป็นไม้แรกด้วย
ใช่
เพราะนั้นตรงนี้เราเลยใช้เป็นตัวเครื่องมือเส้นค่าเฉลี่ย
ใช่นะครับก็เริ่มมาที่ crossover ตรงนี้แต่เสริมพี่กัสนิดนึงคือส่วนตัวผมมองว่า
ครับผม
ในช่วงที่ liquidity หรือ volume ของตลาดมันน้อยเนี่ย technical ก็มีส่วนสำคัญ มากๆเหมือนกันนะครับพี่
ค่อนข้างสำคัญมากเลยจริงๆ
พอเห็นบางตัวแบบโอ้โหเสียเทรนด์หรือตามเทคนิคต่างๆเนี่ยโอ้โหแรงขายมัน
มันตามเลย
<laughs> คูบางตัวแบบไม่ค่อยดูพื้นฐานเลยคือ
มันอยู่ดีๆก็รุบมูมาใช่ใช่ถูก
ใช่เพราะฉะนั้นเทคนิคเนี่ยก็สำคัญ
สำคัญมากครับ
เพราะฉะนั้นในทางกลับกันถ้าเทคนิคสวยดูดีเป็น uptrend แรงซื้อก็มีโอกาสที่จะ
ถูกต้องเลย คือเคสเนี่ยเราใช้สองด้านเนาะคือหนึ่งเรื่องของพื้นฐานก็คือตัวกำไรที่ดีขึ้น
เข้ามา ครับ ถูกต้อง
แล้วก็เอาตัวเทคนิคเนี่ยนะซึ่งในเนี้ยเรามีสูตรสำเร็จเยอะแยะมากมายเลย
โอ้โห เยอะมาก
นะแล้วเอามาจับเพิ่ม
เส้นค่าเฉลี่ยไหนมีหมด
ช่วยให้ ทั้ง ตัวกำไรที่ดีขึ้นแล้วก็ timing ของตัวเทคนิคเนี่ยมันผสมกัน มันจะได้ชุดที่
ใช่ก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้นเวลาเราไปทำการบ้านต่อมันก็จะเน้นมากยิ่งขึ้น
ใช่ ง่ายขึ้นครับ
นะครับอย่างสูตร crossover ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยแหละที่มันตัดกันอันนี้เราก็มีทั้ง
ครับผม
SMA EMA มีทั้ง
ราคาเกิน
Sto ก็มี MACD ก็มีหรือเป็น
ครับ
price ก็มีนะครับแต่วันนี้เราขอเลือกเป็นสูตรนี้EMA 5 above 10 ก็คือตัด
ตัด10 ครับผม
10 ขึ้นไปเนี่ยแหละ
ครับผม
นะครับแล้วก็เพิ่งเกิดขึ้นมา เมื่อวานนี้
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับก็
อย่างที่บอกเราต้องการไม้แรกๆนะฮะเพราะนั้นเราจะใช้ตัวเส้นค่าเฉลี่ยที่สั้นนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ นะครับลองเลือกกันดูจาก436ตัวจะเหลือกี่ตัว เลือกมานะครับ
เหลือ 26
เหลือ 26
โอ้หน้าชุด
เข้ามาดูชุดหุ้น
หุ้นใช้ได้แล้วนะ
โอ้โหโดยเฉพาะ
สวยนะสวยนะ
หลายตัวนี้เข้าตานะครับพี่
<laughs>
โอ้โหเขียวเข้มเนี่ยแบบ
น่าเขียวๆ 2ตัวกลางนี่แหละ
อัน นี้ขอเคลมให้ทีม research หน่อยครับ
ครับผม
เลือกเป็น top pick ครับวันศุกร์โอ้โหอันนี้ก็
ถูกต้อง
ลูกค้าเราก็ happy กันไป
จริงๆต้องบอกว่า2ตัวนี้เป็นตัวที่เราเชียร์มาต่อเนื่องเลยต่อเนื่องจริงๆนะฮะเพราะว่าเราเห็นเทรนด์แล้วนะฮะ
KCE HANA เนาะ ครับ แล้วก็อย่าง KCE เนี่ยเรามี Research Paper อัปเดตด้วยวันศุกร์นี้เลย
ใช่
มีปรับ Target Price ขึ้นด้วยเป็น
ใช่52 บาท
52 บาท
ครับแล้วก็มีเรื่องของ Preview Earning Q2 นะออกมา540นะถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้แหละนะก็บวก
ใช่ ครับ
Q on Q year on year
อันนี้ติดตาม Research Paper ของเราได้ทาง
ครับผม
น้องเบนหรือคุณเบนเนี่ยโอ้โหเจาะลึกมาก
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวน่าจะสัปดาห์หน้าก็จะมีเรื่องของ
ๆครับ
ทั้งอุตสาหกรรมออกมาด้วยนะครับ
โอเคทีนี้ยังไม่พอครับไอ้สูตร2สูตรที่เราคัดกรองมาเนี่ยเราก็เจอ ก็เยอะพอสมควรนะพี่
เยอะนะแต่ว่าถ้าเราไปดูล่างๆจะเป็นหุ้นเล็กซะส่วนใหญ่
26ตัว ใช่ก็เป็นตัวเล็กตัวน้อย
บางตัวไม่รู้จัก
บางตัวไม่เคยเห็นเลยครับ บางตัวก็ไม่มีสภาพคล่องด้วยหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกต้องครับ
เราจะคัดกรองเพิ่มเติมอีกแล้วกัน
ครับผม
โดยเอา criteria ของ อาจจะอยู่ในเซ็ต100ด้วย
เซ็ตร้อยก็พอนะเอาเป็นตัวที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วกัน
ใช่
แต่ถ้านักลงทุนบอกว่าไม่เอาฉันชอบหุ้นตัวเล็ก ก็ลอง
ก็ดูข้างล่างก็ได้แต่ก็อย่างที่บอกครับในช่วงที่
จะดูข้างล่าง
volume มันน้อย liquidity สภาพคล่องมันน้อยเนี่ย
ครับ
คือมันตัวใหญ่หน่อยมันก็ซื้อง่ายขายคล่องแล้วกัน
ใช่ คือเหมือนกับว่าตอนนี้มันถ้าเราจะเล่นเก็งกำไรเนี่ยเราจะต้องดูว่าไอ้ตัวเม็ดเงินตรงเนี้ยหรือว่า ตัวหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันมี ใครเข้ามาสนใจบ้างอย่างเช่นถ้าเป็นหุ้นใหญ่ๆเนี่ยแน่นอนพวกกองทุนหรือว่ารายใหญ่ที่เขา
ครับ
เล่นตอน
อ่า
earning season เนี่ยเขาจะชอบพวกหุ้นลักษณะแบบนี้
ครับ ใช่เพราะมันไม้ใหญ่ๆมันเข้าได้แหละ
นะครับ ถูกต้อง
ถ้าแบบโอ้โหคุณ bid offer ฝั่งละ100ฝั่งละพันอย่างเงี้ยเขาก็
ใช่ใช่
มันก็ซื้อไม่ง่ายขายไม่คล่อง นะครับอ่ะเลือกเป็นเนี่ยแหละครับ
<laughs>
sub menu ที่ชื่อว่าเซ็ต แล้วเราก็มาคัดกรองเพิ่มก็เลือกเป็นเซ็ต100 ตรงนี้ได้เลย
เส้นร้อยครับผม
อ่ะลองเลือกมาจาก26ตัวจะเหลือกี่ตัว
โอ้โห5ตัวเลย
เน้นๆเลยนะครับก็ต้องถือว่า
เน้นเลยเน้นเลย
ค่อนข้างดูดีนะครับโดยเฉพาะ
ดูดีเลยนะ
แถว2
แถว2แล้วกรวมถึง CRC ก็พอได้นะฮะ
นะครับแล้ว
CRC ก็ได้อยู่
กลุ่มแบงค์เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรภาพ preview ผลประกอบการ Q2 อาจจะดูไม่ค่อยดีแต่ถ้าโมเมนตัมของราคานี้ก็เหมือน
ใช่ เริ่ม rebound เริ่ม rebound
หลายๆตัว เริ่ม rebound ขึ้นมาก็ลองไปทำการบ้านกันต่อได้นะครับก็ เข้าใจว่า top pick ก็เนี่ยครับทั้ง2ตัวนี้เลยของ
ติดคู่เลยโอ้โหเรียกว่า
กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ทั้ง KCE
ได้ timing มาก
แล้วก็ HANA ยังไงก็ไป วางแผนการลงทุนต่อได้ไปทำการบ้านต่อได้เพราะว่าอย่างในภาพอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ย เนี่ยครับอย่าง research ที่เราออกมาก็มองว่ามัน bottom out ไปแล้ว
ใช่
มันถึงจุดต่ำสุดไปแล้วตอนนี้กำลัง pick up แล้วก็อาจจะลิงก์กับ
ใช่
New S Curve ในระดับโลกเลยด้วย
อ่า
ธีมพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อ
ครับผม
มา run ทั้ง Data Center ทั้ง AI หรืออะไรต่างๆอืม
แต่ต้องเรียนนักทุนนิดนึงนะสมมุติว่าชอบทางด้าน AI
อืมอืม
AI เนี่ย
ครับ
KC จะไม่ค่อยเกี่ยวนะ
อืมอืม
ต้องเรียนอย่างนี้แต่
KC อาจจะไปทางรถยนต์มากกว่า
รถยนต์เยอะใช่แต่ว่าถ้าเน้น AI เลยหรือว่าพวกชิปอะไรที่มัน
อืม
robot อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ไปมองเป็น HANA
อ่า
ดูจะตรงที่สุดนะแล้วก็เดลต้าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ เออ
เดลต้าก็จะเป็นพวก Data Center ซะเยอะนะครับ
อืม ใช่ เดลต้าเขาทำ power supply อะไรต่างๆพวกนั้น
ใช่
HANA เนี่ยถ้าไปดู in product ของเขาเนี่ยโอ้มันจะไปอยู่ในสมาร์ทโฟนแท็บเล็ต
ใช่ใช่
โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้
อยู่พอสมควรใช่เพราะนั้นถ้าถามเนี่ยก็ตัวเนี้ยจะตรงที่สุด
ซึ่ง ใช่
นะครับ
ซึ่งมันก็อาจจะถึง cycle ในอนาคตอันไกลก็ได้
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเรา
นะครับ
เข้าไปอันนี้ต่อนิดนึงนะก็คือถ้าเราไปดูตัวเลขส่งออก
อืม ครับ
พวกอิเล็กทรอนิกส์ของฝั่งเกาหลีใต้แล้วก็
อืม
ไต้หวันเนี่ยต้องบอกว่าเขาโตมาแบบต่อเนื่องเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่ต้นปีนะครับมันก็สอดคล้องกับมุมมองที่ทางนักวิเคราะห์เรามองกลุ่มนี้นะ
อืม ครับ อ่ะนะครับก็นี้เป็นเนื้อหาสาระทั้งหมดที่เรามาฝากกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนักลงทุนทุกท่านด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับอ่ะสุดท้ายก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ